สามร้อยห้าสิบไฟสามร้อยห้าสิบ เบาแห้งเบาแห้งเบาแห้ง
ต่อยเกียนมา
เบาแห้งเบาแห้งนี่
สองร้อยเจ็ดสิบไป ลูกไส้ล่ะจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไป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  เป็นยังไง อ่า หัวไฟ ลุกแดงโล่ หางอยากโกงเล็กน้อย ยังถอดออก
เจ็ดสิบแปดสิบคนเลยวันนี้สิไร
ตรงเลย แคบแคบ นะ
บอกไฟหรือเปล่า
ไปเบิ่งไปลุ้นกันไปเรื่อยๆราคาไหนร้อยยี่สิบบาทไป
ลุ้นกันไป
ตรงหัวเลยนะพี่น้อง แนมตรงๆเลย อ่า ตามเป้ากับชัดเจนแล้ว
สามร้อยห้าสิบไฟสามร้อยห้าสิบ เบาแห้งเบาแห้งเบาแห้ง
ต่อยเกียนมา
เบาแห้งเบาแห้งนี่
สองร้อยเจ็ดสิบบาทไป ให้ความสนใจนะ
เบาเลย
สองร้อยเก้าสิบบาทไปแล้ว
สี่ร้อย
ส่วนบนจะสวนเดินพลส่วนล่างจะประโดนตนาส่วนเตเรนองสามร้อยยี่สิบบาทไป อยากมีก้าวแน่ละนะ ด้านล่างนี่ เริ่ม ปล่อยเกินมา ได้เห็นน้ำกัน สามร้อย สี่สิบพันไป นี่ละตกใกล้ๆของทีมงานลูกใต้หลา สามร้อยห้าสิบพันไปแล้ว สามร้อยหกสิบพันไป ยังทันเวลา ยังจังหวะสุดท้ายตั้ง สามร้อยหกสิบห้าคะแนน สามร้อยหกสิบห้าคะแนน